นี่ก็คือสำรับติ
สวัสดีค่ะพวกเราสำรับติงอยู่กับเราในรายการมื้อนี้รีแอค
พี่ฟ้าขาว
พี่อยู่จ้ะ
พี่ตีจ้า
อ่ะเชิญเก็บลูก
คือเรามาในยุคอดีตไง
เลย
สติทมันยังไม่เกิด
อ๋อ แล้วอีตัวนี้เกิดแล้วเหรอ
ทำไมไม่ผูกลงพื้นเลยเมื่อกี้
เออ ลืม อ่ะ วันนี้นะคะเราจะมา React Official Trailer ที่กำลังจะมาของ GMMTV พีเรียดพีใจ
พีเรียดพีใจ
มีอยู่เรื่องนึง
ใส่สบายห่มทองไปเลย
มีอยู่เรื่องนึงเธอ
มีอยู่เรื่องหนึ่ง
ชื่อว่า จารึกรัติชานะคะ เป็นของเกรดอินนั่นเอง มาแล้วในที่สุดท่านเจ้าพระคุณคะ
คือซุ่มถ่ายกัน
อยากจะคลานเข่ากราบแทบตัก
จริง
แต่ว่าคงไม่ใช่เราหรอกที่ได้กราบแทบตักนั่นไปดูดีกว่า
จริงเป็นพีเรียดแบบเต็มเรื่องเลยป่าว
ใช่
เรื่องแรกๆของ GMMTV
เรื่องแรก
เรื่องแรกเลย
เรื่องแรกเลยที่แบบเป็นซีรีส์
พีเรียด
พีเรียดไปดูดีกว่าว่า GMM เขาจะทำถึงแค่ไหน
ไปจ้า
ของพาราของพาราและเวียงไทยประชาชนอยู่ กายใจ
มันไม่ได้ย้อนมากนี่ไหม
นั่นเหมือนงาน
เขาเรียกว่า
เหมือนงานวัดเลย
หนังพัทลุงครับ
หนังพัทลุง
อันนี้จะเป็นยุคปัจจุบันปะ
ไม่ใช่ มัน feel แบบ
ร5
ทางสยามมีความต้องการอยากให้ข้าราชการชาวสยาม ได้เรียนรู้ภาษาและขนบวัฒนธรรมของมหามิตรอย่างฝรั่งเศส
Et j'espère que tu donneras le mieux de toi-même et tant qu'interprète.
Je ne vous laisserai pas.
ผมชื่อธีรธร
คุณธีรธรผมชื่อ
รติ แปลว่าความยินดี ยินดีที่ได้พบกันนะครับ
รติ
คุณที
รัก
ผมจะไปรอที่นี่ตอนย่ำค่ำผมขอโอกาสรับรองแขกบ้านแขกเมืองนะครับ นี่พี่วาน้องชายของผม
มองชูพี่รติ ฉันรู้สึกราวกับว่า ถ้าฉันไม่ได้จับสิ่งใดไว้ ตัวฉันจะหลุดลอยออกไปไกล ฉันไม่รู้มันคืออะไรกันแน่
คุณรติ
คุณที
เรียกพี่ได้ไหม
ได้สิ พี่ทีมาเลย
เรื่องงานมั่นงานแต่งอะที่เคยคุยกันไว้เนี่ยไม่มีอะไรขัดข้องใช่ไหม
มีคุณทีไม่ได้ชอบผู้หญิง
Que penses-tu du fait que Siam
Si vous le jugez bon, je refondez.
โอ้โห
เป็นใครมาสอนก็
ฉันเข้าใจว่าเธอมาจากโลกเสรี แต่เสรีไม่ได้แปลว่าเธอจะทำร้ายใครได้ตามอำเภอใจ
ขอบคุณสำหรับเงินเดิมพันนะ
โคตรเท่
อูบูมต่อยกัน
กูเลยอยากรู้จริงๆว่ามันเป็นใคร
นั่นนี่แหละคุณพี่ครับ
วันใดที่น้องต้องกลับฝรั่งเศสน้องคงต้องคิดถึงพิธีมากเป็นแน่
ในที่น้อง
แค่น้องรับตา พี่ก็คิดถึงเสร็จแล้ว
ท่านหมื่นใจดีไม่เอาเรื่องที่กระผมชกท่านหมื่น แถมท่านหมื่นยังจะเมตตาสอนภาษากระผมอีก ท่านหมื่นเป็นเทวดาของกระผมเลยนะขอรับ
คุณรติมีดีประภาใช่ไหมคะ
ทั้งกายและใจของพี่จะคิดคำนึงถึงน้องรติแต่เพียงผู้เดียว
ทั้งกายและใจของน้อง จะคิดคำนึงถึงแต่พิธีแต่เพียงผู้เดียวเช่นกัน
จะฝ่าฟันด้วยกันจนสุดหัวใจ
ชีวิตเราเลยที่จุดแล้วค่ะ
ของฉันและเธอฉันอัศจรรย์
ไม่ว่าวันข้างหน้าโลกจะเป็นอย่างไร ใจของพี่จะเป็นของน้องผู้เดียวไม่มีวันเปลี่ยน
ถ้าฉันรับเองเป็นสหาย ฉันก็จะเป็นสหายกับเองไปจนวันตาย
โอ้เต็ม
น้องรักพิธี
ใช่ไหม
ว่าขม
พี่ก็รักน้อง และพี่จะทำทุกอย่าง ให้ความรักของเราสองคนเป็นจริงให้ได้
ไปฝรั่งเศสด้วยกัน
แม้จะลำบากยากเข็ญเพียงใด
โอ้ยน้ำตาเป็นเม็ด
หรือแม้จะต้องแลกด้วยชีวิตของพี่ก็ตาม
เฮ้ย ไม่ได้ดิพี่
มันจะเกินไปนะพี่
จารึกรติชา
เรามูด
มูดมันแบบ
ที่สุกไม่เต็มผลอะ
ไม่มูดมันแบบ อย่างเงี้ย
มันอยู่แบบผวา
เข้าใจปะ กูไม่รู้เลยว่ากัดตรงไหนแล้วมันจะดิบอะ มันขมตรงมัน
แต่คู่ที่เป็นแบบ คู่รองเนี่ย คู่รองเนี่ยยากอยู่นะ
จริงยากมาก
เขาดูยากอยู่ มันดูขมนิดหน่อย
ชนชั้นเลย
มันดูขมนิดหน่อยอ่ะ พี่ ไม่หน่อยมั้งขมเยอะอยู่
ท่านหมื่น
คู่หลักก็ต่างกันมากเหมือนกัน
คู่หลักก็ขมเหมือนกัน
คือเขาคือคนไทย
ที่ไปอยู่ต่างชาติ
เป็นอะไรเขาเรียกว่าอะไรนะลูกเลี้ยง
feel แบบ เธอจะเอาวัฒนธรรมของเธอมาใช้กับฉันมีได้
เขาเป็นแบบคุณ feel คุณครูสอน
เขาเป็นคุณหญิงอ่ะเขา feel คุณหญิงสมัยเนี้ยแล้วก็แบบว่ารับไม่ได้หรอกนะที่ลูกชายจะแบบ จะไม่ชอบชายอะไรเงี้ย แกก็ สมัยก่อนมันยังไม่ได้เปิดไง
ใช่ความรักมันแบบยิ่งใหญ่อ่ะก็เลยแบบ เป็นกำลังใจ
แต่ mood มันเป็น mood แบบ พีเรียดอะมันคือพูดไม่ถูกว่ามันเป็นยังไงแต่ว่า มันดูพีเรียดมันดูอ่อนนุ่ม มันดูแต่ก็ดราม่า
ใช่
มันแบบมันเป็นแกงขมอะ
โรแมนติกดราม่า
แต่อยากดูอะน่าดูมากเลย
ใช่หมายถึงว่าเราอยากรู้ว่าเขาจะทำให้มันจบยังไงเพราะนี่ไม่ได้อ่าน
ไม่อ่านกัน
อ๋อมันเป็นนิยายมาก่อน
ใช่
พี่ใช่พี่อยากรู้เรื่องย่อเพราะว่าชอบไปเดินงานหนังสือแล้วก็อ่านเรื่องย่ออะไรเงี้ยก็เคยเห็น นิยายเรื่องนี้ก็เลยแบบว่ารู้เรื่องย่อเฉยๆแต่ไม่รู้ว่ามันจบยังไง
อ่ะฝากไว้ด้วยเนาะ
ไปลุ้นกันนะคะ
ฝากไว้ด้วยสำหรับจารึกรติชานะคะ มาแล้วนะคะ20 มิถุนายนนี้
อย่า
สองทุ่มครึ่งก็คือทุกวันศุกร์ทาง GMM 25และย้อนหลังทาง Netflix ค่ะทุกคน สามทุ่มครึ่ง อ่ะฝากไปด้วยสำหรับ Great In กับซีรีส์เรื่องนี้นะคะเป็นการที่เหมาะสมสมมงกับพี่เก๋สุดๆเก๋ที่หน้าไทยไทย นี่ล่ะหมดเหมาะละ
ภาษาฉ่ำมากนะ
ใช่
ตัวภาษาฝรั่งเศส
ตัวน้องเมื่อกี้ชอบมาก
พี่
พี่รถสุด
ๆเถียงแบบ
แต่จังหวะพี่น้อง
กูจะบ้าอยู่เงี้ย
เรียกพี่ได้หรือไม่
ได้
ค่ะ
ได้ค่ะ
ลงเรือไปกับเขาเลย
น้องรติ
พี่ทีโอ้ตายพี่ทีใส่เสื้ออะไรก็ไม่
คุณชอบอ่ะพี่ที ทีในเรื่องนี้เป็นย้อนวัยย้อนระลึกเขาเรียกนะ เขาเรียกว่าพีเรียดเป็นคุณทีแบบพีเรียดเดี๋ยวคุณทีเรื่องหน้ารอเป็นคุณทีแบบล้ำอนาคต คุณที
แบบการ์ตูนนิดนึง
คุณทีเบียว
ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับ Great In เรื่องใหม่นะคะทุกคนก็นั่นแหละค่ะ ฝากดูหน่อยว่า GMM เขาจะทำพีเรียดได้ถึงแค่ไหน ไปลุ้นกัน
ไปลุ้นกัน
ส่วนวันนี้พวกเราไปก่อนนะคะใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งมือหน้าสำหรับติ่งจะมาเสิร์ฟก็ติดตามชมวันนี้ไปแล้วจ้ะ